ต่อไปข้อ 18 ครับ บอกว่าจากกราฟระยะทางกับเวลาดังรูปเส้นกราฟเส้นไหนที่แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วที่เพิ่มขึ้น โอเคนะครับ อัตราเร็วที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วให้กราฟระยะทางกับเวลามา แสดงว่าเราต้องใช้ส่วนไหนของกราฟเป็นประโยชน์ครับคำตอบก็คือใช้ความชันนั่นเอง เพราะจากทฤษฎีเรารู้ว่าความชันของกราฟนะครับ นั้นจะบอกค่าอัตราเร็วนั่นเอง แสดงว่าอัตราเร็วที่เพิ่มขึ้น ก็แปลว่าความชันก็ต้องไหมครับ ต้องเพิ่มขึ้นด้วย ในบรรดา 3 เส้นนี้เส้นไหนความชันเพิ่มครับเราดูทีละเส้นกอไก่ครับ ช่วงแรกๆนะครับ ความชันมีค่ามากถูกไหมนะ แล้วพอเมื่อเวลาผ่านไปความชันก็จะลดลง อย่างนี้ก็เรียกว่าความชันลด ความชันลดก็จะทำให้ความเร็วนั้นลดลงไปด้วยโอเคนะ ต่อไปขอไข่ เส้นตรงลากตรงไปเลยครับแบบนี้ ความชันมีค่าไหมครับ ความชันมีค่าคงที่ ถ้าความชันคงที่ก็แปลว่า v คงที่ด้วยนะครับ v คงตัวเนาะ ใช้คำพูดใช้ศัพท์ใหม่ v คงตัว ต่อไปคอควาย ความชันไหมครับ ตอนแรกความชันก็น้อยนะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ถูกไหม อย่างนี้เรียกว่าความชันเพิ่มขึ้น ความชันเพิ่มขึ้นก็คืออัตราเร็วเพิ่มมากขึ้นด้วย โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเส้นคอควายนั่นเองนะครับ จบละสั้นๆ 1 ข้อนะครับ